ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่าน ศรีแก้ว ผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยสมาชิกรัฐสภา ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยผู้ได้สงวนความเห็น ไว้ในมาตราที่ 256/13 มากราบเรียนท่านประธานผ่านไปยัง ท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรตินะครับที่จะได้ให้ความเห็นกับคำ ข้อเสนอหรือความเห็นของผมที่ได้เสนอไว้ ในร่างมาตรา 256/13 ท่านประธานที่เคารพครับเป็นร่างที่ว่าด้วยเรื่องการกำหนดระยะเวลาของการทำหน้าที่ของสสร ให้เสร็จภายใน 240 วัน อายุของ สภาผู้แทนราษฎรที่หมดไปเนี่ยหมายถึงมีการยุบสภาก็ไม่มีผลต่อการทำหน้าที่ของสสร ว่าด้วยเรื่องของการรับฟังความเห็นจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับว่าด้วยเรื่องของรับฟังข้อเสนอแนะจากหน่วยงานหรือองค์กร ที่เกี่ยวข้องที่ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเช่นสภาของเรานะครับ และก็ว่าด้วยเรื่องของ การแก้ไขเพิ่มเติม การแก้ไขเพิ่มเติมการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่มีผลเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งนะครับที่ว่าด้วยบททั่วไป หมวด2ว่าด้วยพระมหากษัตริย์เนี่ย ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยจะกระทำไม่ได้นะครับแล้วก็สุดท้าย เรื่องของให้รัฐสภาวินิจฉัย ในกรณีที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด1หมวด2ผมได้เสนอความเห็นไว้นะครับ ใน วรรคที่เกี่ยวกับการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่มีผล เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด1นะครับบททั่วไป ซึ่งในรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยที่เราใช้บังคับอยู่ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่5มาตรา หมวด2ว่าด้วยพระมหากษัตริย์นะครับมีตั้งแต่มาตราที่6ไปถึงมาตราที่24ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เราใช้อยู่ จะกระทำไม่ได้นะครับผมได้เพิ่มเติมข้อความไว้ดังต่อไปนี้ครับท่านประธานครับ เว้นแต่ เป็นการแก้ไขเพิ่มเติม ที่ทำให้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เหตุผลที่ผมได้ สงวน คำแปรยติของผมไว้เพื่อมากราบเรียนท่านประธานเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยด้วยความเคารพท่านประธานครับเจตนารมณ์มิได้ที่จะไปก้าวล่วงในสิ่งที่เป็นร่าง ที่ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเสนอเข้ามา ผมยอมรับครับว่า หน้าที่และอำนาจสสรเนี่ยควรจะกระทำได้ทุกอย่างโดยไม่มีข้อจำกัด เพราะต้องผ่านกระบวนการที่จะต้อง ผ่าน รัฐสภาพิจารณาแม้จะไม่มีการลงมติ ผ่านการทำประชามตินะครับ ก่อนที่จะนำทูลเกล้าและประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญ แต่ว่าเมื่อมีเงื่อนไขนะครับเพื่อให้การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นไปได้ ภายใต้เงื่อนไขที่ทุกฝ่ายยอมรับผมไม่ได้ขัดข้องและเห็นด้วย แต่เป็นห่วงครับ ว่า บทบัญญัติที่ว่าด้วยหมวดหนึ่งนะครับบททั่วไปเนี่ย ที่ขณะนี้เขียนไว้5มาตราเนี่ยแล้วก็หมวดที่ว่าด้วยพระมหากษัตริย์ ที่เขียนไว้ตั้งแต่มาตราที่6ถึงมาตราที่24เนี่ย เกิดไปในอนาคตนะครับ หรือ ความเห็นในระยะอันใกล้ในสมัยที่จะไปยกร่างด้วยสสรถ้าผ่านนะครับ เกิดมีการเปลี่ยนแปลงมีสิ่งดีๆที่จะเติมเต็มเข้าไป เพื่อให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นเนี่ย ถ้าเราไม่เขียนไว้จะกระทำไม่ได้เลย เพราะอะไรครับเพราะแม้ไปเพียงแก้ไขถ้อยคำเนี่ยก็และแต่จริงนะครับ ก็ต้องส่งให้รัฐสภาเราวินิจฉัย รัฐสภามีอำนาจวินิจฉัยเลยครับก็เห็นอยู่ชัดๆว่ามันมีการแก้ไขเพิ่มเติมก็และแต่จริง ตกทันทีครับทั้งร่าง ตกทันทีทั้งร่างเลย ไม่ต้องไปดูเนื้อหาสาระเพราะถือว่ามีการแก้ไขแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยเพิ่มข้อความตรงนี้ไว้เพื่อเปิดช่อง ยกเอาหมวดหนึ่ง ยกเอาหมวดสองแห่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาใส่ในการยกร่างใหม่ แล้วเติมเต็มด้วยสิ่งที่ อยากจะเพิ่มเติมเข้าไป นะครับทำให้สมบูรณ์มากขึ้นตรงนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าในการที่จะไปเขียนไปปิดกั้นปิดล็อกเลย ขยับไปไหนไม่ได้ แล้วสิ่งที่ จำเป็นจะต้องเพิ่มเติมนั้นมีหลายเรื่องท่านประธานครับ ที่หมวดหนึ่งหมวดสอง ที่บัญญัติไปอยู่ในขณะนี้ ยังมี บทบังคับหรือบทมาตราที่ยังไม่พอเพียง ก็สามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้ผมไม่อยากยกตัวอย่างครับเดี๋ยวจะมีประเด็น ที่จะทำให้เกิด มีความเห็นต่างไปมากมายต่างๆแต่นี่ด้วยความปรารถนาดีของผมครับถ้าเราเขียนเปิดช่องมาอย่างนี้สสรสามารถไปเติมเต็มสามารถที่จะ เพิ่มในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ผมใช้คำว่าทำให้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ผม กราบเรียนท่านประธานอยากให้ ท่านประธานและก็ท่านสมาชิกที่เคารพนะครับเจตนารมณ์ของผมมิได้ไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งที่มีอยู่แต่ต้องการเติมเต็ม ให้สมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นก็ฝากท่านประธานด้วยความเคารพครับว่าถ้าท่านสมาชิก รัฐสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านเห็นด้วยกับผมก็ขอแรงสนับสนุนครับแก้ไขมาตรานี้เพื่อทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีความสมบูรณ์มากขึ้นด้วยความเคารพยิ่งครับขอบพระคุณท่านประธานครับ